ใช้แนวช่วยเขาเจ้า โอ้ ข้าวไหม้ยังบ่ได้กินอยู่ข้าวไหม้อ้ายเบิ่งนี่
มีไฟฟ้าไปซื้อ
ฮะ
มีไฟฟ้าไปซื้อ
อ้ายเพิ่นก็บ่มามัน ใส่ติ๊บรถ แล้วก็เอา
ไอ้ทักชัยเราลงคลิปบ่ได้มาพาเลยจ้ะ เราเว้า
เพิ่นมาบ่
บ่เราเว้านำเบาคำ บ่คำผิดเรา
ใส่อันติ๊บมันเอาใส่ เบิ่งพี่มาใส่พี่มา ผู้ประตูผู้ รถเจ้าถึงผู้ อ่ะพี่น้องทักทายสบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อพอดี น้องเสื้อผ้าเพิ่นกำลัง ช่วยเขาบัดนี้แต่หาแนวมา เอาบ่วงก็ได้เลื่อนไม้อันนั้นมาจุ่มน้ำนี่กดๆเอา มันเข้าน้อยเดียวนึง ตามหลักมันก็ต้องช่วยหั่นแหละแต่ว่า มันน้อยเดียวนึงเอา บ่วงก็ได้แหละจุ่มน้ำหม้อหนึ่งหันมาครับ มาเคี่ยว มา รับประทานอาหารน้ำกัด ยังบ่ทันกินข้าวอยู่อ้ายก็ได้ มามามา โอ้รถก็ได้พี่น้องโพดโพ แต่ม่วนดีนะอยู่พี่ รถแล่นกันหลายอยู่ เออ เคลียร์จบดี บ่อีหลีข้าวยังบ่ได้ตกท้องจักคำเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้ แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวอยู่บ่ลีกะ สิว่าสุดติ่งอีหลี กินแต่กาแฟกินกาแฟมันก็พออยู่ได้ก็อยู่ไป คือสิจ้อยนี่เนาะบ่เห็นจ้อย อ้วนคือเก่า แมวเจ้าน่ะเอาไปเกลือมันหำเอ้ย
มันสูงเอาตั้งเจ้านางตั้งเพื่อตั้ง
เกลือแล้วบ่แมวมื้อนี้ ยังไงเบิ่งนี่
เกลือแต่ตอนเช้า
ตอนแรกนี่ไปเกลือมันมันหิวแล้วเด้นี่ อีมองอีมอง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 
ไปแล้ว
โอเคเอาแมวไปเกลือก่อนเด้อ แล้วจังอ้ายไปเบิ่งพอสร้างแล้วก็นั่นก่อนแล้วจังน้อยเฮาจังมากินข้าวนำกัน เออ เอาแมวไปเกลือจบดี พอดีอ้ายซื้อนี่ปิ้งนี่ปิ้งไก่มาอยู่ พอดีเอามาห้อยไว้ปิ้งไก่สมพักมากินข้าวนำกัน มาเบิ่ง พอสร้างแล้ว โบกติบัดนี้บ่ เพราะว่าเราต้อง เราสิก่อตัวนี้ขึ้นมา ก่อให้มันบังกันนะ ก่อให้มันติดมันบังกันเลยแล้วก็ นั่นเด้เราเจาะรูเรียบร้อยแล้วเด้ มีแต่เฮาว่าเดี๋ยวเฮาสิ ไปซื้อท่อพอ
เออพยายามใช้ลังก็ได้
สิรบกวนเจ้าแล้วสิให้เจ้าต่อท่อลงไปให้หน้าพุ่นหั่นนะ
ได้ได้
ยันมันเปื้อนนี่แหละ
เออได้ได้ได้
ท่อเวลาอาบน้ำพี่น้องเลยให้มันไหลไป เพราะว่ามัน สิเปื้อนลงฮะเบิ่งบ่ดีสิไปเบิ่งข้างหลัง นี่ เด้ เพราะว่าเฮาบ่ใส่ท่อเลย มันสิลงมานี่มันสิเปื้อนเบิดแถวนี้มีแต่เฮาสิต่อลงพุ้น ต่อลงให้นาพุ้นให้มันไหลไป ยามดำไร่ดำนาก็งามเข้า <laughs> อันนี้พอเราก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ มันท่อระบายมันใส่เบิดสองอันเด้อ ไอคอนคุ้มๆขึ้น <laughs> สิไปซื้อท่อมาให้เราใส่แล้วก็ ต่อออกไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดินตัวนี้ก็เป็นดินเขาเจ้าอีกเด้นี่ก็ คนละอัน คนละภาคส่วนกันแล้วก็ ใส่ตัวนี้อีก สิเจาะตัวนี้อีกเวลาเจาะแล้วเนาะอันนี้ก็
แล้วบ่เลยได้
<laughs> เจาะแล้ว นี่
มื้อนี้ติดบ้านเลยคนก็ใช่แล้ว
โดย แล้วก็ต่อมาให้หน้าพี่ก็ได้ตัวนี้ก็ เพราะยังมันเปื้อนนะพี่น้องเอ้ย
ลูกมันแห้งก่อนก่อพอดีเบิดแล้วแล้วพอดีลูกโบกได้เลย
โดย
งานกลางคืนก็สบายได้บ่ลีมันบ่ฮ้อนแดด
ฮ้อนบ่มื้อนี้
เออฮ้อนก็เอา ยากใครอยู่เย็นอยู่ใครกว่าบ้านนี้
โดย
บ้านนี้ปู้ตาก แดดเลยหวาน
เมียก็เมื่อปะแล้วพี่น้องแล้วก็ได้ ที่เธอ
โอ้ครอบครัวน้อยก็อย่ามัน
โดย
เพราะว่าฮู้จักมีโรงเรียนน้ำนอกพี่น้องก็โทรมาเป็นห่วงเล่าหั่นแหละอย่างเราไปเป็นหันเป็นนี้ สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเด้
โดย
เออข่อยว่าอยู่น้ำข่อยนี่แหละ
ว่าเมียพอสร้างแล้วก็
มื้อนี้ก็ชาบุญได้เอาเมื่อได้
เออ
ชาบุญเอาเมื่อ
สาบุญ
ได้ย้อนเพิ่นนั่นแหละขอบใจชาบุญอีก
สบู่น้องเมื่อ
เราแบบโอ้ เอา รถโดยสารมาดิรถโดยสารว่าผมม่วนเลยว่ะเอ้าพอนี่ได้ว่ะ เราจะได้เงินข่อยเอาได้ให้เขาข่อยว่ะ แนวนะเจ้าขี่รถเขา จะได้50ว่ะ50ให้เขาตัว เงินเจ้าหลายเด้อบัดเท่านั้นเลยหัวคนกันเลย มันให้เพิ่นเนาะรู้จักคนนี้ใช้เพิ่น แต่โอ้ยเราว่าเงินข่อยบ่มีเงิน50เขาสิทอนข่อยโอ้ยเดี๋ยวก็อยากแล้วแหละ50ข่อยไปมื้อนั้นสองคนก็แสนนึงกับลูกน้องข่อยบ่เห็นว่าพี่สังได้เฮ้ย บางหัว นะมันแห้งก่อน
โดย
ยากอยู่ พอดี ข้าวแล้วสิก่ออัดตัวนี้
ป้าไปกินข้าวนำกันก่อน
เจ้าเจ้า
ไปไปมา
ค่อยไปค่อยมาเลยเบาลี่เอ้ย
โดย ค่อยไปพี่น้องเอ้ย นอนท่า นอนท่าในได้นี่แล้วเลยนี่ เออ มามาคือกินข้าวนำกัน ข้าวอยู่โต๊ะเกลือแล้วบ่แมว ไปล้างนั่นเด้อล้างมือเด้อหันเด้อ ล้างมือให้สะอาดเด้อ
ดีกว่า
เออกินนมมันก็บ่ได้กินข้าวเลย
เออเห็นอันนั้นนะเครื่องมันได้บ่ได้นี่เพิ่น ล้างใส่กระชามตัวนี้
เออ
ล้างไปเลย
โดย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 
นม นมช็อกโกแลต
มาพอมา มาพี่น้องบ่ได้ซื้อปิ้งไก่ มาสู่
มื้อได้ข้าวน้อยมื้อได้หนึ่งข้าวผัดชีเอามาลาย
โอ้ย เจ้าญาติอ้ายกินบ่อิ่มวานนี่ ตัวบ่หนึ่งข้าว ใส่ตู้
เขาก็เป็นตู้ตู้
โพดโพโพดโพบ่ตู้ดอกเห็นว่าไง ตู้เรื่อยได้เลย
เนี่ยยันเจ้าบ่มาหาก็บ่ได้ตู้
เออ
ก็ต้องตู้ก่อนแหละ
โอ้บอกนอนสอนง่ายเลยเฮ้ย บอกยากใช่ยากก็บ่มีพยายามมาหาแล้วบัดนั้น เอา <laughs> เบิดบ่เนาะ
เออเอาถุงหนึ่งก่อนบ่
ถุงหนึ่งก่อนบ่
เออมันบ่เบิดจังจัด
ไหวเด้เนาะ
เออกินก่อนกินก่อนเอาบ่วงก่อนสดน้ำ
ขอกระโตกหน่อยเพาะเฮาล้างไว้อยู่บ่กระโตกเฮา อันนั้นกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อข้าวแรงนำกันมื้อนี้ก็ได้ กับสายฟ้าเพิ่น โดยโดยโดย เบิ่งเอายกขึ้นครับเอากระโตกใส่เออ โอเคใส่ปิ้งไก่
อันเขาใส่นี่จ้ะ
ไก่ขี้พุ่นขี้เพื่อยนี่ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันใกล้รถใกล้ล่างจักมีหยังละสารพัดสารเพ ดีเถอะเบิ่ง เขากินน้ำน้ำกันแต่พอสร้างแล้วนั่งก่อนจังเห็ด พอลง
ยังบ่จาน
พอนางฟังพูดก่อน ยังบ่เห็นนะโอ้ยแมวนี่ก็ได้มาอีกแล้วแมวเจ้านี่
โอ้ยเดี๋ยวลูกใช้อันของกินนะนี่เอาไปมาเพื่อที่ อันนั้นน่ะ
ตั้งเจ้าไงอันหนึ่งน่ะบ่ดีนั่งนี่แล้ว
เออนั่งรถนั่งรถ
ไปไปที่มองกันตัวผู้หรือตัวแม่นี่มอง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 แมว
คือว่าใส่ผ้าเกลือแล้วกิน
โอ้ยมาแค่นี้เด้เป็นหมดเลย
มันมักโสเฮาเนาะ <laughs> อยู่ในหันเลยบ่อยู่ในหันก่อน พักผ่อนมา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  ที่เธอ
นี่
พ่อนะพี่ก็ได้พ่อพี่พี่พี่ขออนุญาตนี่นี่นี่ขออนุญาตมันนี่บ่เห็นเออ โอเค
เออ
ได้ละ
ไปโคมก็เปิดอีหยัง
เอาเดี๋ยวไปเป็นทุ่ง
นี่แหละ
เปิดบ่ มันจะเย็นลูก
โอ้ย
ปลานอนคักบ่มื้อนี้ นอนคักบ่มื้อนี้ อาบน้ำหมดแล้วจึงนอนผมก็ผมกับผมเกาหลีโลดเจ้า ฝันดีบ่คืน
อ้าวนอน
ม่วนเลยข่อยนอนในข้างเจ้าคนกูเมื่อมาปอตกหนาวฉันบอกว่า
เขาจะกวนเจ้าเนี่ยเตียตี
ฮะมันได้ไหน ແມ່ນຫຍັງຕິ ເປັນຫຍັງກູນອນຢູ່ໃນຂ້າງ ດຽວຜູ້ເມືອ ຜູ້ເມືອວ່າຂ້ອຍເອົາໂທລະສັບເຈົ້າໄປຫຼິ້ນ ຮະ ຮະ ແມ່ມຶງເຕັ້ນຕິງໆ ບໍ່ ໂອ້ຍ ກູນອນຢູ່ຕິງບໍ່ ໂອ້ຍ ແມ່ເຈົ້ານອນມັນກໍຊ້ຳເຈົ້າໂລດແລ້ວ.
ບຸນທຳ ສົມບຸນທຳເຮົາເຕັ້ນຕິງບໍ່
ອັນນັ້ນບໍ່ ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍຊ່າງເວົ້າເນາະ ໂອ້ຍ ຮູ້ຈັກຊິຂ້ອຍກໍເຂົ້າໄປສັ່ນໄວ້ເລີຍກໍແລ້ວ ແຕ່ເວັນພຸ້ນ ເຈົ້າບໍ່ບອກຂ້ອຍໄໝ?
ເອົາ ປີ້ງໜຶ່ງໂລດ ເອົາ ກິນ ມັນເປັນປີ້ງໂລດ ມັນເຮັດໄດ້
ປາ ເອົາ ລົມພັດຈວດໆ ນັ້ນມັນເຢັນຊອຍ ນອນຄັກ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເມຍເຈົ້າພັດເມືອ ມື້ໃດເມຍເຈົ້າຢູ່ພັດມັນຮ້ອນ.
ໂອ້
ເອີເນາະ ມື້ເມຍເຈົ້າເມືອພັດໜາວຕິ.
ໃຜເວົ້າວ່າ ມັນບໍ່ຄັກແລ້ວມື້ນີ້ວ່າຮ້ອນວ່າ.
ເຮົານີ້ແຫຼະ ເຮົານີ້ແຫຼະເວົ້າ ແມ່ນແຫຼະ ເຮົານີ້ເວົ້າວ່າເຈີຢູ່. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນສາມຄົນມື້ນີ້ກໍໄດ້
ສາມຄົນຄືເກົ່າ
ສາມຄົນ ຜູ້ລົດໄຖໄປແຕ່ປ່ອງໆໆນີ້ນະ. ຂໍອະນຸຍາດເດີ ຖ້າບໍ່ງາມຫູງາມຕາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເຫຼືອໃຊ້ຖ້ວຍຫຼາຍ ກິນເປັນໄມ້ນີ້ເດີ ກິນໄດ້
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍເບິ່ງມື້ຄືນນີ້ ໂອ້ ຄິດຢາກໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຫັນຈຸເພິ່ນນັ້ນ ເບົາຕຽງເດ້ ໄປອັນຮ້ານຈຸເພິ່ນ ແມ່ນຫຍັງ
ໂອ້ຍ ໝູກະທະບໍ່?
ໝູກະທະແລ້ວເປັນກຸ້ງເວັນນັ້ນເດ້ ເບິ່ງໄປກັນ ໄປເຈີໝູ່ເພິ່ນອີກເດ້ ຢູ່ແຖວ FC ອີກ <laughs> ຂ້ອຍເບິ່ງ ໂອ້ຍ ວ່າໄປກັນເບິດເປັນ
ໂດຍ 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 ໂດຍ
ວ່າຕົກ ຫວາຍ ຕື່ນມາເບິ່ງມື້ເຊົ້າ 3-4 ໂມງ ມັນຈັ່ງຫິວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຄິດ ຢ່າແລ້ວວະ
<laughs> ກິນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ດອນເມືອງ ກຸງເທບພຸ້ນລະ ມາແລ້ວ ມັນກຳລັງເດີນທາງມາ.
ບອກເດີ ເອົາຫຍັງມາເຈົ້າຫົວໂລ້ນມາກົກ.
ເພິ່ນບວດວະ?
ເພິ່ນບວດຫົວໂລ້ນ.
ພໍດີເຮົາບໍ່ຈື່ລາວ.
ບວດບໍ່? ບວດບໍ່? ເຈົ້າບວດບໍ່?
ບວດນະ.
ບວດບໍ່?
ບວດຢູ່.
ຕັ້ງນະໂມຕັດສະເອົາ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍບວດບໍ່?
ມາກະຮຽນຄັມພີ ມີແຕ່ເຂົ້າແລ້ວລະກະໄປໃສ?
ມີແຕ່ອ້າຍເພິ່ນໃຫ້ເຄີຍບວດ ບວດເຫິງເຕີບຢູ່ເດ້ ຄູບຸນທະວີນະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມີຄວາມຮູ້ຢູ່ພຸ້ນນະ.
ມີຄວາມຮູ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຮູ້ ຮຽນຫຼາຍກໍບໍ່ດີເດ້ <coughs> ມັນເກີນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້.
ຄວາມຮູ້ ບໍ່ວ່າກິນແລ້ວ ຄວາມຮູ້ມັນລົ້ນບໍ່?
ເອີ
ແກະ ບໍ່ຊ່າງແກະ ເລັວແກະ.
ເງິນເຈົ້າເບິ່ງ ມາມັນບໍ່ເອົາເດ້ໝູ່ຜູ້ໃຫຍ່ນະ ໝູ່ເດັກນ້ອຍເດ້ ບໍ່ລູກ ກິນເບິດແກະ ເອີ ຂ້ອຍວ່າ ບໍ່ສະບາຍ ບໍ່ໄດ້ຊວນອ້າຍກິນເຂົ້າບໍ່? ນອນຢູ່ລະ ບໍ່ກິນບໍ່?
ເພິ່ນມາແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ສະບາຍບໍ່? ວີກະ ດຽວມີໂອກາດຊິຫາເວລາຄຸຍນຳຢູ່. ໄປເລື້ອຍແລ້ວບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ຜ່ານມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າຕອນທ່ຽງ ເວລາເພິ່ນນອນພັກຜ່ອນ.
ດຽວເວລາໃຊ້ກໍງ່າຍຢູ່. ບໍ່ຍາກບໍ່?
ເຮັດ ກ້ອຍປອກກ້ອຍປຸ້ນ
ເຮັດປັບ ເປັນລະອຽດຢູ່ ແຕ່ເຮັດໄວ ເຮັດແຮງນະ ປັບ ປັບ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍໄວກວ່າ
ວິດແຕ່ວິດໂລດນະ. ແມ່ນດຽວກັບມັນຄືຈະເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ມັນແລ້ວແລ້ວໂລດ ມັນບໍ່ທັນແລ້ວ ເພາະວ່າມັນເປັນຊ່ວງເດ້ ກ້ອຍປຸ້ນ ກ້ອຍປຸ້ນຊະກ່ອນ. ບັດຍາມຄົນສອກຄົນໃຊ້ ຄົນ ມັນແດດກໍພັກກ່ອນແມ່ນລະວະ. ເຮົາໃຫ້ພັກ.
ຜູ້ນີ້ເພິ່ນຢູ່ໄດ້ຕະຫຼອດ. ຫຼິ້ນຢູ່ໂທລະສັບກໍແຕ່ວ່າຫຼິ້ນກໍເປັນຍາມຢູ່ຜູ້ນ້ອຍ.
ໄປຢາກກິນເຂົ້ານັ້ນ ຂ້ອຍເຮັດວຽກນະ ໄດ້ກໍແມ່ນຮອດໂມງແມ່ນໄດ້ປ້າແລ້ວ.
ບໍ່?
ໄດ້ແອບລະ.
ກິນຜູ້ດຽວ ຊ່າງບໍ່?
ກິນຜູ້ດຽວບໍ່ແຊບບໍ່?
ບໍ່ແຊບເດ້ ບໍ່ມີໝູ່ຍາກນຳ.
ຄັນໝູ່ມາກໍຢ່າພາວເມືອ.
ຫ້າມເຂົາເຈົ້າໄວ້ບໍ່? ເອົາໄປ
ເອົາບ່ວງລູກ ບ່ວງສົດນ້ຳ.
ຜັກ
ບ່ວງເດ້ບໍ່ລີ
ໄປເອົາ ໄປເອົາ
ບ່ວງ
ຕາມມັນນີ້ ຕາມແມ່ເຈົ້າລ້າງມ້ຽນ.
ໄມ່ໃຊ່
ພີ່ ອ້າຍໄວ້ພຸ້ນ.
ສົດແລ້ວນະ ເจืອດແລ້ວນະ ສົດນ້ຳຄັກແທ້.
ແລ້ວຫ້ອງແລ້ວ.
ເມືອຊ່ອຍພໍ່ຊ່າງເຮັດເຮືອນເດີ ບັດແລະເດີ. ລາວຊິກໍ່ເຮືອນລາວຢູ່.
ຄ່ອຍປູນຄ່ອຍ
ບັດລາວໄດ້ເງິນ.
ອ້າວ ແລ້ວບອກງົວລາວກໍມີ.
ເອົາ ເຂົາເຈົ້າ
ງົວເນຍ
ເຈົ້າກໍໄປເຮັດຊ່ອຍ ແລ້ວກໍໄປເອົາງົວລາວມາລ້ຽງເລີຍ ຂ້າເຈົ້າເຮັດເຮືອນໃຫ້ລາວຊິຍາກຊະ.
ບ່ວງເຈົ້າ ອັນນີ້ບ່ວງເຮົາ ບ່ວງບໍ່ລີ. ສົດບັດນີ້.
ເຮົາກໍຮັບຈ້າງລ້ຽງກັນເດ້. ພີ່ນ້ອງລາວໃຫ້ລ້ຽງ ແຕ່ເພິ່ນລ້ຽງບໍ່ກຸ້ມ ໂອ້ ຈັ່ງນັ້ນເພິ່ນເອົາເມືອຄືນ ງົວກໍກຸ້ມໃຫ້ລາວລ້ຽງ.
ໃຫຍ່ມານີ້ກໍໄປເປັນລູກມືນຳລາວເລີຍ ເປັນຊ່າງເອງເລີຍ ບັດໃຫຍ່ມາເປັນນະ. ເນຍ ຮະ ມີຫຍັງອັນນີ້?
ອັນນີ້ຂອງແມ່ຝາກມາ.
ໂອ້
ມັນເປັນຖົງເລີຍມາກິນ ເຂົາຈະບຸນຢູ່ແກະຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນປະເພດຫວານນີ້ ຈັ່ງທີ່ເພິ່ນໝົດ ກໍກິນ ແບ່ງກິນເທື່ອລະໜ້ອຍ ເອົາ ປະເພດກິນກັບເຂົ້າເຈົ້າເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ ມັນຫວານ ຢ້ານເຂົ້າເຈົ້າຜູ້ໃດຊິຫຼາຍກວ່າ.
ຈຸ່ມປັກ ມັນສຸກ ມັນບໍ່ສົ້ມ.
ບໍ່ສົ້ມບໍ່? ມັນສົ້ມນີ້ເນາະ.
ວ່າ
แต่ปิ้งไก่อ้ายจนว่าเฮิงจะได้ปิ้งไก่อ้ายเบิ่งตามอ้ายเบิ่ง ซื้อมาวานนี่คือว่าสดอยู่
เมื่อไรค้างไฟเนาะไฟทำนี่อยู่ยากินเพิ่นนะ
เบิ่งขึ้นมา แม่งของจะมาวาน คง เดี๋ยวสดไปเลย
โอ้ปิ้งไก่เซโน่นี่เนาะคันบ่ได้ไปเซโน่เขาบ่ได้ไปกินปิ้งไก่เด้เขาบักใหญ่ปะโถเท่าไหร่วะ
โดย
ปิ้งละแสน 70-80 50นี่บ่จะขายแล้ว
แสนปลายตัวนี้ใหญ่เนี่ย ฮะ
ว้า ไก่ลาดเนาะ
แม่นไก่บ้านไก่บ้านเนี่ยมันก็ชมราคามันแหละ กินมันก็ แซ่บอยู่ แล้วแต่คนปิ้ง
ດົນເລີຍນະ ບໍ່ໄດ້ໄປເຊໂນ ວ່າງໆເນາະ.
ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດກັນເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ວ່າ ແຕ່ທາງເລກ 9 ຍັງບໍ່ໄດ້ຄືອອກໄປ <laughs> ຄັນບໍ່ດີດອກ ເຈົ້າເບິ່ງຢູ່ນຳວຽກກິນກັນເນາະ ເປັນອັນເຮັດນີ້ໄປແລ້ວໄປ.
ບັດເຈົ້າ ເຈົ້າເຕີມສອງບັດເລີຍບໍ່ຊະ?
ຍັງບັດໜຶ່ງເລີຍ ບັດໂທ.
ເປັນຫຼັກເກົ້ານະ.
ຊິມເນັດກະ ມັນມີຊິມໂທກັບຊິມເນັດຄືກັນ ໄດ້ໃຊ້ສອງເດ້ງກ່ອນ.
ອັນດຽວກັນລະວະ?
ເອົ້າ ເວລາເຮົາບໍ່ຢາກໃຊ້ເນັດ ເຮົາໃຊ້ຊິມໂທກໍໄດ້ເດ້. ຊິມດຽວກັນນະ.
ໄດ້ທັງໂທທັງເນັດລະວະ?
ແຕ່ວ່າທັງໂທກໍໄດ້ໃຊ້ເງິນຄືກັນເດ້.
ໂດຍ.
ມັນກໍເສຍສອງເດ້ງ ເຂົາກໍງົງ. ເຮົາໃຊ້ເຕີມຕະຫຼອດນະ ເຕີມໄໝ?
ເອີ.
ເຮົາໂທຫາເບີໄດ້ ໄດ້ເບິດ ຄັນເຮົາໃຊ້ຊິມໂທຫັ້ນນະ. ຊິມເນັດລາງເທື່ອວ່າເຂົາບໍ່ມີເນັດເດ້ ເຂົາໃຊ້ຕັ້ງໂຕະ ຫຼືເຂົາໃຊ້ເບີທຳມະດາ 020 ນະ ເຮົາໂທໄປໄດ້ ລົມກັນໄດ້ ກໍໂອເຄຢູ່.
ນອນນີ້ບໍ່ຄືນນີ້? ນອນໝ່ອງໃດ?
ນອນເກົ່າຫັ້ນ.
ນອນເກົ່າ. ໃຜນອນທາງກາງ ໃຜນອນທາງຂອບ?
ເຈົ້າ.
ນອນໃສ?
ເຈົ້ານອນທາງກາງ ເຮົານອນທາງຂອບ.
ອ້າວ
ເຈົ້ານອນ
ໄປນອນຢູ່ພຸ້ນ ໝູນໆຢູ່ຕັ້ງ ໜາວເດ້ ບໍ່ເຫັນຫົ່ມຜ້າ.
ເຈົ້າບໍ່ຢາກຫົ່ມ.
ເຢັນໃຈ. ເຈົ້ານອນໄປໝ່ອງ
ຫາຜົມ ຜົມໂຕໂຕ ບໍ່ກິນຫຍັງໜຶ່ງ.
ມັນໜາວເນາະ ມັນເຂົ້າມຸ້ງ ຮ້ອນ ຕາກແດດຂຶ້ນວັນ.
ມາຟັງເພງໃຫ້ຟັງ ເຈົ້າຢາກນອນ. ນີ້ກະຕິຫຼັບເຈົ້ານັ້ນ.
ກະຕິຫຼັບ ເມື່ອຍ ຄົນເມື່ອຍ ບໍ່ໄດ້ກະຕິແລ້ວຫຼັບ.
ບໍ່ເຊື່ອດອກ.
ເຂົ້າຄົນງ່າຍເພິ່ນ.
ເງິນມື້ແລງໃຫ້ນອນໃສ່.
ມາຊ່ວຍພໍ່ລາວປະສົມປູນເດີ. ມາໃຫ້ດອກມື
ບໍ່ວຽກອະນາໄມ ເສຍຫຍ້າບັດ ເສຍຫຍ້າເອົາເພື່ອນເຈົ້າ ເສຍຫຍ້າໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ງົວເຂົາເຂົ້າມາ. ເອົ້າ ຫຍ້າບໍ່ມີມັນຊິເຂົ້າມາ ເສຍເບິດ.
อันมีอยู่เวียกให้เฮ็ด กินข้าวแล้วก่อน
เฮ็ดหัววะ
บ่เฮ็ดด้วย บ่เฮ็ดด้วยนั่นได้ยามค่ำคืน
ว่ามื้อ ไงมื้ออื่น
เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังงัวควายเจ้าก็บ่ได้มี
เฮ็ดหัวอ้อมไว้นี่
อ้อมผักบ่
โดย
แล้วก็อ้อมมาหม่องจะมีเครื่องปลูก
แล้วก็อ้อมมาแก้วเบิด
คำว่า ยามแล้งในบ้านเฮาเขาเจ้า
มื้ออื่น
ปล่อยเด้งัวควาย ว่าคันยามบ่ผิดเด้ เขาไปกิน มีแต่เฮารักษาเอาเครื่องปลูก
เนี่ย
คันว่ายามฝนน่ะแม่นเฮาผิด ยามข้าวยามดำนายามหยัง ยามแล้งนี่เขาเจ้าอิสระบ้านเฮา
เอาหน้าก็เฮ็ดหัวไว้
แบบนาที่ข้อยเห็น ข้อยเฮ็ดฮั้วอ้อมแม่นเบิดเลยเนี่ย งัวก็ปล่อยไว้หั่นก็สำบาย
โดย
งัวควายเขาเข้ามา เฮามีเครื่องปลูก ให้มันเข้ามาขี้มาเยี่ยวให้หน้านะ
โดย โดย นะ
ก็งาม ส่วนหลายมันบ่มีงัวควาย มันโคกแดงๆ มันแต่ดินทราย
หมาเจ้าใหญ่บ่ สั่งหมาเจ้านะ
เออ แค่นี้มันมีแนวเอามา เอามา มาให้มันอยู่นำเจ้า
โอ้ย เขายันยังบ่ทันลึงมาเอาโดดคบพ่อไทยน้องเปิ้นเลย
หมาข่อยบ่คบอะ
หมาแม่งโหด
หมาเจ้าเลยผม โอ้ คนแปลกหน้ามันจัดการเลยหมาข่อยนะ มันจำคนนะ ถึงมันนอนในข้างวะ ยามข้าง
หา หมาเฮาบ่ยาม แต่อย่าเข้ามา คันเป็นโจรแน่
บ่
อ๋อ นี่แหละ บ่เห็นมันเห่า โจรก็มาบ่เห็นเห่า
โจรนี่ใช่โจร
หมาก็ฮู้ใจบ่ หมาฮู้ใจโจร มันฮู้ว่าผู้ใดเป็นโจรครับ นี่ บ่จักได๋ คนเฮายังบ่จัก
มื้อใดก็ยังเห็นมันหยอกกันกับแมว แมวเป็นโจรบ่ หมาหยอกกันแงะๆ มันเจ้าแงะ สองสามลบ อ้าว บ่คบกัน แต่เก่าหมากับแมวนั่นบ่ ปกติ ผิดกันโลด
หมาเฮาหมาวัยรุ่นเลย แมวก็แมววัยรุ่นเลย แมวแต่ง หมาก็แต่งเบิด
หมาวัยรุ่น
มันบ่คบกัน เฮาสอน
ไปมันบ่คบกัน เอาเดี๋ยวดู
เฮาบอกมันคบกันเด้
เออ บ่พอกันยังน้อยนึง เดี๋ยวก็พอ เอาสองห่อ
บกไงเห็นบ่พ่อ เติบมึงเลยเนาะ
บ่ แต่พอแล้ว พอไล่พอแล้ว
นั่นบ่
โดยห้องน้ำบ่เปลืองเด้อ เพราะเพิ่นเฮาเฮ็ดเฮือนใหญ่กี้ว่ะ
ก่อนบ่
พอตัวเพพื้น
โอ้ ต้องได้สั่งมาอีกแล้ว บ่แล้ว ไม่เกี่ยว
ຫ້ອງນ້ຳ ພໍແຕ່ມັນບ່ອນຮ້ອນໄວ້ກໍເຫຼືອກໍຈົບເລີຍ.
ມັນກໍຍັງຫຼາຍເຕີບ ເຊື່ອເນາະ ແພງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໄປສັ່ງກັນລະ ຍອມ
ຂ້ອຍຈະບໍ່ຄິດເລີຍ.
ຍອມ ຍອມ
ຄືພັນເອົາ
ຍອມຮັບໄດ້ເຄື່ອງເລີຍນີ້ ປາໂທ້. ຂະໜາດຊື້ຊຸດມາເຮັດຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳຊື່ກໍຍັງເບິດ 2 ລ້ານນະ ສະເພາະຫ້ອງນ້ຳນີ້.
ມື້ນີ້ມື້ອື່ນແລ້ວວ່າຂຶ້ນມາ
ສົມຊື່ວ່າ ເພິ່ນເວົ້າວ່າໄລ່ເງິນບາດໄລ່ເທົ່າໃດ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນໄລ່ເງິນບາດ ມັນບາດຂຶ້ນບາດລົງເນາະ
<laughs>
ຂ້ອຍຄາໂລດ ບາດມັນຂຶ້ນບາດມັນລົງ. ໂຍ ຄັນວ່າໄປໜຶ່ງ ຫ້າໜຶ່ງ ໄປແນວໜຶ່ງຊະ ບາດຂຶ້ນ ບາດລົງ.
ບາດລົງ ລົງ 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 ຂຶ້ນ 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 ຂຶ້ນ.
ບໍ່ມີເທື່ອບາດລົງ ມີແຕ່ບາດຂຶ້ນ.
ບາບ ບາບ ບາບ.
ໄປໃສນະ?
ກິນນ້ຳ ກິນນ້ຳ.
ກິນຢູ່ໃສ? ຢ່າພາເວົ້າເດີ ໄມມັນຄໍເດີ.
ໂດຍ.
ຮອດແລ້ວບໍ່ 20 ມື້ເຈົ້າມາຢູ່?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ກິນເບິດຄຳໜຶ່ງ.
ເຮີ້ຍ ອີ່ມແລ້ວ.
ຄຳໜຶ່ງມັນເລີ່ມ
ທ້ອງຂີ້ແຕກ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໄລ່ໄປຄຳໜຶ່ງ ສອງຄຳ ສາມຄຳ ແຕ່ເປັນຄຳນີ້ ເຂົ້າໄປໄລ່ບັນຊີ ຈົດໄວ້ຢູ່.
ບໍ່ໃຊ່ ຜູ້ສາວຈະບອກວັນສິນມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ຂີ້ຕົວະ.
ວັນສິນກໍສິນ 7 ສິນ 8 ອ້າວ ຕົວະນະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາມີຄລິບຢູ່ ມີຄລິບຖ່າຍໄວ້ຢູ່ ຈື່ຢູ່ດອກ.
ຊິເບິ່ງກວດເບິ່ງ
ຄ່າໄຟຫັ້ນນະ ຢາກຮູ້ມັນຮອດເດືອນແລ້ວບໍ່?
ມັນຈ່າຍກໍຍັງ ຍັງພໍດີ ໃກ້ລະ ໃກ້ລະ 27 28 ນີ້.
ໄປຈ່າຍນຳໃຜ ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ໃຄຢູ່.
ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຈ່າຍນຳພຸ້ນລະ ຍັງພໍພຸ້ນລະ ໃນຄູບາພຸ້ນລະ ມັນສະບາຍ ເຂົ້າໄປພຸ້ນ ມັນງ່າຍ.
ວ່າມັນກໍ ເພິ່ນກໍຄືຊິມາເກັບຢູ່ຫັ້ນຕິເນາະ. ຄ່າໄຟກໍໄດ້.
ເຮົາກໍເວົ້າກັນຢູ່ກັບບັກຫຳ ຈັກມື້ນະຫຳ ເຂົາຮອດບໍ່ຄ່າໄຟບໍ່?
ແມ່ນ.
ລົມກັນຢູ່.
ຫຼືວ່າໃນບ້ານເພິ່ນຈັດການເອງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ແຕ່ວ່າຄັນວ່າ ມັນກໍຕ້ອງມາເກັບໃນວັດຕິ.
ຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ກ້າເອົາມາຢູ່ນີ້ ເຮົາກໍໄປຈ່າຍໄວ້ເພິ່ນພຸ້ນກໍແລ້ວ. ຄັນມາຫາຂ້ອຍກໍບໍ່ຍາກດອກ ຄັນສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງ.
ຢູ່ພໍເອົາໄວ້ເດີ ເພາະວ່ານັ້ນກໍພໍຈ່າຍໃຫ້ກໍຈ່າຍໃຫ້ກ່ອນນະ. ຈະມາບອກເຮົາ.
ເອົາເພິ່ນມາ
ເປີດໃຈລະລຸງ.
ເງິນຫົວໜ້າເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຈຸກ ບໍ່ຈຸກເງິນຫົວໜ້າເພິ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ໄຟດຽວຊອດລ້ານໜຶ່ງ ໃຫ້ກໍຍອມກ່ອນນະ.
500,000.
ອໍ
ນັ້ນ 200,000.
มากินข้าวแซ่บมื้อนี้
มื้อ 10,000 10 มื้อก็ 10,000.
10 มื้อเท่าไหร่ เอาอะไร
10 มื้อก็ 100,000.
โอ้ โอเค
20 มื้อเท่าไหร่
20 มื้อ 200,000.
เออ
30 มื้อ
30 มื้อ 30 กะ 300,000.
โอ้ เก่ง ເລີຍ.
ພໍແລ້ວ ຮຽນ
40 มื้อก็ 400,000.
ນັ້ນ
ມື້ລະ 5,000 10 ມື້ເທົ່າໃດ?
5,000. ເຈົ້ານີ້ກໍເກີດ.
ເອົາ ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ
ສາມຫ້າກໍ 15.
ງ່າຍໆເລີຍ ຖາມນະ.
ບໍ່ງ່າຍ.
ມື້ລະພັນເທົ່າໃດ?
ມື້ລະພັນ
10 ມື້ເທົ່າໃດ?
10 ມື້ 10,000.
30 ມື້ເທົ່າໃດ?
30 ມື້ອີກແລ້ວ ຍັງບໍ່ຮອດ 20.
ຮຽນນັ້ນແຫຼະ ໃຫ້ມັນເກັ່ງ.
30 ມື້ກະ 30.
ກໍແມ່ນ ຄິດຫຍັງຍາກແທ້.
ມື້ລະ 1,000 ກີບ. ຖ້າມື້ລະ 2,000 ມື້ລະ 2,000 ນະ ກະ 30 ມື້ກະ 20,000. ເບິດໄວແທ້.
ຍັງໄປຈຳນ້ຳແຊບ.
ຂະໜາດສອງຖົງເລີຍ.
ຄັກເລີຍ.
ຄັກໆ
ອາຫານເດັດ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຖົມປານໃດ.
ຍັງເລີຍ.
ມັນຖົມປານ.
ເອົາເລີຍ.
ແຕ່ມັນບໍ່ແຊບ.
ແຊບປານໃດ?
ແຕ່ມັນບໍ່ແຊບ ປີ້ງໄກ່.
ຫວາ
ປີ້ງໄກ່ແລ້ວແມ່ນຄວາມໝູຫາມຢູ່ ຢາກແຫ້ງໂພດ.
ມັນເຖິງແຄ່ໜຽວ.
ເບິ່ງຮອດສາມປີ້ງຍັງບໍ່ແຊບ. ນັ້ນໜະ ໜຶ່ງປີ້ງ ສອງ ສາມພຸ້ນ ຍັງບໍ່ແຊບ. ຄົນສາມຄົນເບິດພຸ້ນລະປີ້ງ. ໂອ້ ເຈົ້າກໍສັ່ງເວົ້າ.
ປີ້ງໜຶ່ງເຮົາບໍ່ເບິດເຮົາ.
ໃສ່
ເຮົາກິນນີ້ລະປີ້ງຂອງເຮົາ.
ເອີ ກິນຂອງໝູ່
ຂອງຂົ້ວໄວ້.
ໄປກິນຂອງໝູ່ເພິ່ນ.
ເອົ້າ ເຮົາມັນກິນ. ເຮົາກິນແຕ່ສົມຜັກ ເຮົາຢາກ.
ບໍ່ ມັກສົມຜັກເນາະໂຕເນາະ. ພໍລະ ພໍລະ.
ໄປກ່ອນເດີ.
ໄປ ອີ່ມແລ້ວບໍ່ພໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ເອີ ໂທ້
ນີ້ ໂຕະເຮົານະ.
ໂອເຄ ລຸຍງານຕໍ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຮີ້ຍ ໂຕະເຮົາ.
ໄປ ດຽວຈັ່ງໄປເບິ່ງວຽກເບິ່ງງານນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນ. ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຮ່ວມພາເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບມົກຂອບໃຈ.
ເຈົ້າ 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 ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປ ພໍແລ້ວກໍຊິໄປເກັບວຽກຕໍ່. ເຮັດກາງຄືນມັນເຢັນດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດເຢັນໆ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ພໍດີນອນເນາະ. <laughs> ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ເຮືອນນ້ອງສາຍຟ້າ ຢູ່ຄົນດຽວ ບໍລີກໍຢູ່ກັບນຳກັນນີ້ແຫຼະ ສາມຄົນ ຄືເກົ່າເນາະ. ທີມງານກໍບໍ່ມີໃຜມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານ.